ผมสวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE ครับวันนี้พาทุกท่านมา DIY นะครับ วิธีการชาร์จนะครับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของแอดเนี่ยจริงๆมันยังไม่หมดนะครับ แค่มันอ่อนอยู่ในสถานะที่ว่าเกือบเต็ม แล้วก็มาถึง medium กลางๆนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็ปีกว่านะครับคันส้มนี้นะจอดคู่กับ D-Max ดอยช้างนะครับ ก็ พอดีว่าแอดตรวจเช็คแล้วนะครับว่ามันเริ่มจะต่ำกว่า full ละเกือบต่ำกว่าเต็มมาไฟ full เริ่มกระพริบละนะครับแล้วมันมาเข้าขีดแดง อันนี้เราก็ควรจะต้องนะครับมีการตรวจสอบแล้วก็มีการชาร์จแบตเตอรี่เพิ่มเติมเดี๋ยวถ้าชาร์จยังไงนะครับ เราไปติดตาม ชมกันส่วนการชาร์จนะครับ ท่านจะชาร์จแบบ เครื่องเล็กๆทั่วไปหรือว่าจะเป็นเครื่องใหญ่นะครับ ไม่ว่าท่านจะใช้แบบ switching หรือแบบใช้แบบขดลวดอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเนื่องจากว่าแอดเป็นแบบกลุ่มโบราณหน่อยก็จะชอบแบบขดลวดนะครับ รู้สึกว่ามัน ได้เต็มๆดี เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมอันนี้ไอ้เครื่องชาร์จเรานะครับ ก็เตรียมไฟเตรียมอะไรให้เรียบร้อย เดี๋ยววิธีการเช็คนะครับไอ้เครื่องมือพวกนี้นะครับ ท่านไปหาซื้อได้นะครับ ไว้ติดรถอันเล็กๆ ง่ายๆเลยหลักร้อยนะครับ ไม่ถึง500ด้วย นะครับ เป็นแบตเตอรี่เมดนะครับ ไปหาเอานะครับ แล้วก็วิธีเช็คง่ายๆ ก็คือคีบบวกลบเท่านั้นเองครับ เดี๋ยว พาไปชมครับ นะครับคีบขั้วลบ เวลาใส่เสร็จเนี่ยมันจะเป็นประกายไฟเล็กน้อยนะ ท่านไม่ต้องกังวลอันนี้แอดกำลังจะชาร์จแบตก็เลยเปิดขั้ว เปิดอะไรเปิดฝาเติม นะครับ เติมน้ำกลั่นไว้คราวนี้เรามาคีบนะครับ แล้วก็มาดู ค่าไฟกันมันจะเกิดประกายไฟเป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ยนะครับพอเสียบปั๊บมันจะขึ้น medium ปกแล้วก็ full เนี่ยจะกระพริบบ้างแสดงว่าไฟเริ่ม จะอ่อนๆนิดๆเราต้องชาร์จแล้วนะครับ เพื่อ ยืดอายุหรือถนอมแบตเตอรี่ถามว่าประมาณนี้เรายังใช้ต่อได้ไหมใช้ได้ครับ แต่ว่าเหมือนกับว่าแบตเตอรี่เนี่ยไฟเริ่มอ่อนแล้วนะครับ ประมาณนั้น แล้วเวลาสตาร์ทเครื่องปึ้งขึ้นมานะครับ สถานะตัวนี้จะต้องอยู่ที่ go อยู่ที่ good พูดผิดนะครับ อยู่ที่ good นะครับ หรือ สตาร์ทเครื่องแล้วไฟเขียวเนี่ยต้องติดนะครับ สถานภาพ มันถึงจะโอเคนะครับ อันนี้ ไฟเราก็รู้ได้เลยว่า medium นะครับ ก็ควรจะชาร์จได้แล้วนะ อันนี้เอาแบบง่ายๆนะครับ ท่านไม่ต้องไปอะไรมากมาย รู้แค่ว่าสตาร์ทเครื่องปั้งนะครับ ตัวนี้จะต้องมาอยู่ที่สถานะ กูดเดี๋ยวจะพาสตาร์ทดูคราวนี้เราจะมาดูนะครับ สถานะว่าไดชาร์จเราปกติไหมครับ แป๊บหนึ่งนะครับมันกำลัง search เห็นไฟฟอขึ้น แดงๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับ รอสักครู่หนึ่งพอมันอยู่ตัวอะไรอยู่ตัวปั๊บนะครับไอ้ฟอมันจะต้องหายแล้วก็เหลือเฉพาะกูดนะครับ แล้วตัวนี้จะต้องขึ้นมาอยู่ที่ full แสดงว่านะครับสถานะ แบตเตอรี่เราใช้ได้ยังไม่แบตเตอรี่ยังไม่เสียนะครับ ไม่ว่าสตาร์ทเครื่องแล้ว ไฟไม่ขึ้นเลยอะไรไม่ขึ้นเลยนี่ลำบากนะครับ อันนี้คือ นะก็คือไดชาร์จเราทำงานปกตินะครับ ครับคุณผู้ชมสถานะมันก็คือ fault นะครับ มีปัญหาก็คือแบต อ่อนอยู่นะครับ เวลาชาร์จก็คืออันนี้คือสถานะชาร์จอยู่ แล้วก็ไดชาร์จทำงานปกตินะครับกูดนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะชาร์จไฟกันนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้แบตเตอรี่นะระหว่างรีเลย์อะไรต่างๆกำลังขยับ นี่นะครับ ปกติถ้าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยไฟตัวเหลืองตัวเขียวเนี่ยจะไม่กระพริบนะครับ อันนี้สถานะเริ่มไฟหม้อแบตเตอรี่เนี่ยเริ่มมา medium แล้วนะครับ เราก็เลยต้องชาร์จเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปชาร์จกัน ครับคุณผู้ชมครับ เวลาชาร์จก็สามารถชาร์จได้เลยครับ ประมาณนั้นนะครับ ดับเครื่องนะ อย่าสตาร์ทเครื่องชาร์จนะครับ ดับเครื่องแล้วก็ ขั้วบวกกับบวกลบกับลบได้เลยครับ แล้วเวลา จะถอดที่ชาร์จอะไรต่างๆ ก็ปิดเบรกเกอร์เครื่องชาร์จก่อนนะครับ ประมาณนั้น ผมอัดไม่เยอะนะครับ อัดประมาณ 9 โวลต์นะครับ ประมาณนั้นเองเพราะตัวนี้มัน 6 นะครับ6ถึง60 โวลต์นะครับ output ก็คือนะสักเลข 1 เลข 2 เนี่ยก็จะน่าจะสักแบบ เกือบ10 โวลต์หรือ 10 กว่าโวลต์แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแอมป์ก็เลือกเอาที่สบายใจ เพราะว่ามันตั้งแต่1ถึง60 แอมป์อันนี้เป็นขดลวดแบบโบราณเก่าแก่มากนะครับ มาเช็คที่สถานะผมก็แบบใจร้อนหน่อยนะครับ ประมาณนั้นสถานะของ ประมาณนั้นมันก็จะขยับฟุบฟับฟุบฟับตามที่มันชาร์จนะครับ สถานะของแอมป์ ประมาณนั้น โอเค นะครับ เอาไปทำได้เป็นตัวอย่างเผื่อท่านจะชาร์จนะครับ วิธีการชาร์จง่ายๆ ดับเครื่องดับอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็คตรวจน้ำกลั่นด้วยนะครับ แล้วก็เปิดฝาเติมน้ำกลั่นออก นะครับ เพื่อมันจะได้ระบายอากาศได้ดีนะครับ ถนอมแผ่นธาตุโอเคครับ พอจะได้ไอเดียครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราสำหรับคลิปนี้นะครับ จากกันไปด้วยวิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ รถยนต์ด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็การตรวจสอบ คุณภาพของแบตเตอรี่เบื้องต้นนะครับ จะได้อยู่กับเรานานๆ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย